เช้านี้ก็มาสวัสดีกันอยู่ที่อำเภอ บัวเชดนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ รอบนี้มาสองนะครับพี่น้อง บ้านโคกหินนะครับผม บ้านโคกหิน อำเภอบัวเชดนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ สี่คนครับ ก็เป็นสี่สิบแรงสียังสียังต่อ สียังขั้นนี่ สีสี สียังคือขั้นนี่สีน้ำเงินนะสียัง สีเขียวติ สีเขียว โอ้ สีเขียวนะครับสี่สิบบัวเชดกับมาหลายเครื่องนะพี่น้องเด้อ บัวเชดสังขะโอ้หลายครับ หลายอำเภอ สุรินทร์เฮา สี่สิบแรงนะครับพี่น้อง เมื่อวานงานกับเขาประมาณสามคันนะครับเด้อ เมื่อวานเนี่ย ทั้งขีบขีบ ขีบอ้อยเพิ่นก็สร้างไว้เดือนพฤศจิกานะครับสี่สิบแรงอยู่อยู่อำเภอ โนนสังนะครับจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับผม การเริ่มเข้ามานะครับสำหรับขีบแต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้ถึงฤดูกาลเนาะเพิ่นก็ทยอยสั่งแล้วก็ไปติดตั้งไว้นะครับ แล้วก็ เครื่องยกมันก็ ทางจังหวัด ไอ้ ไอ้ร้อยเอ็ดเออบ่แม่นร้อยเอ็ดนะครับกาฬสินธุ์นะครับ อำเภอคำม่วงนะครับอันนั้นเพิ่นเอาเป็นชุด เครื่องทอนไปก่อนนะครับที่เป็นคีบเครื่องทอนไปก่อน นะครับหรือว่าเป็นทูอินวันนะครับ แต่ว่าฐานที่เป็นฐานคีบนะครับ แล้วก็งาเป็นงายกมันอันนี้คือเครื่องทอนไปก่อน นะครับในอนาคตเพิ่นสิคิดคีบนำเฮานะครับเพราะเงินเพิ่นบ่พอนะครับ แล้วขั้นที่สามก็ เป็นแนวยกมันนะครับ อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับอำเภอเลาขวัญนะครับ เป็นฟอร์ดนะครับ หกพันหก อันนั้นเพิ่นเบ้าแยกระบบนะครับ ตัวนั้นนะครับเป็นหก หกพันหก รถคันนั้นรู้สึกว่าเพิ่นบ่อยากแยกนะมันก็แยกเลยแต่เพิ่นบ่อยากแยกนะครับ อันนั้นก็สิไปอยู่ภายในเดือนนี้ครับเลาขวัญโซนกาญนะครับโซน ไอ้ชัยนงชัยนาทนะครับสิงห์บุรี นะครับ ทางกำแพงแสนนะครับเด้อผมจะขึ้นไปทางนั้นอยู่กะ นะครับถ้าผู้ใดเอาแนวยกมันนะครับสนใจแนวยกมัน นะครับก็สร้างได้นะครับช่วงนี้ก็จะได้พร้อมกันกับอำเภอเลาขวัญจังหวัด กาญจนบุรีนะครับผมจะได้เอาขึ้นไปพร้อมกันเลยนะครับ ส่วนทางนี้นะครับหรือว่าทางพี่ละ ทางที่ไปทางกรุงเทพเป็นพี่น้องนะครับถ้าผู้ใดอยากได้ ทางพุ่นละ ช่วงนั้นเขาเจ้าสงสัยกำลังติดถอนมันนะครับ เอาพี่น้องคอยติดตามเบิ่งกันนะครับ สองเครื่องนะครับเด้อมันนี่ แถมเสื้อนะครับแถมเสื้อคือเก่านะครับนี่ แถมเสื้อนะครับ แถมเสื้อให้นะครับนี่ รอบนี้เป็นสีเขียวนะครับเด้อรอบนี้ <coughs> รอบนี้ ครับจับฉลาก นะครับท้องแล้วก็ อาจจะมีเพิ่มเติมนะจะเป็นพวก เครื่องใส่ต่างๆบ่ครับเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งก่อนนะครับฮอดมือก่อน นะครับเอาพี่น้องค่อยติดตามเบิ่งนะครับ นะครับผม ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับกำลังเช็คระบบน้ำมันน้ำมันนะครับผม นะครับ บ้านโคกหินนะครับผมอำเภอบัวเชทนะครับผม จังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นสี่สิบแรง นะครับ คานหลางธรรมดานะครับผมตัวนี้ ติดตัวยกมันนะครับ รอบนี้สองเครื่องนะครับผมพี่น้อง รอบนี้สองรอบหน้าสามนะครับเดี๋ยวผมจะไปไล่ นะครับขั้นที่สองให้พี่น้องเบิ่งว่าที่ไปอำเภออย่างแน่นะครับ รอบสองนะครับต่อจากรอบนี้ ที่ขึ้นสาย กาฬสินธุ์ทั้งทั้งสามคันเลยนะครับผมกาฬสินธุ์สามคันเลยรอบต่อไปนะครับ นะครับสี่สิบแรงนะครับพี่น้องเดี๋ยวเช็คเดี๋ยวก็ยก เช็คระบบน้ำมันน้ำมันให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ตัวนี้ก็เกาะแบบอัตโนมัติไอ้ ปลดอัตโนมัตินะครับ หกหูคือเก่าพี่น้องนะครับ จังหวะคอคอสองสเต็ปนะครับมันจึงดึงถึงง่ายเขาที่บ่ได้ดึง กองมันที่ว่าใหญ่ๆเราดึงไม่ยากนะคือดึงแป๊บเดียวมันก็ถึง นะครับบ่ต้องใส่กำลังหลายนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวจะติดสติ๊กเกอร์ให้แล้วพี่น้องนะครับ แล้วเก็บสีอีกจักหน่อยนะครับ นะครับช่องทางการติดตามพี่น้อง การขุดแนวคีบนะครับแนวยก นะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับพี่น้อง การเดินสายก็ลักษณะแบบนี้นะครับ เนี่ยงอ่ะ เมียนเนี่ยง โอ้
ปืนอากาศ
แล้ว เหมือนเดิมนะครับตัวนี้ การมองเห็นนะครับ ล็อกหลังคาให้นะครับพี่น้อง สวยงามพี่น้อง นะครับ นี่ก็ฝังไก่ใส่ขวดน้ำขวดหยังให้เฮ็ดออปชั่นมาให้นะครับ จะสติ๊กเกอร์ให้นะครับ งามๆพี่น้องเบิ่งนะครับตัวนี้เป็นสติ๊กเกอร์สะท้อนแสงนะครับผม สาม เอ็ม ของแท้นะครับ ม้วนละเกือบ สามพัน บาทเลยพี่น้องนะครับได้ประมาณจะ น่าจะสิบ สิบกว่าคันอยู่นะครับ ตัวนี้ สาม เอ็ม ของแท้เลยนะครับตัวนี้ก็เฮ็ด นะครับ เฮ็ดความสวยงามนะครับเติม เป็นเอกลักษณ์ของเฮาไม่เหมือนใครนะครับ ถ้าบ่มีอันนี้ แสดงว่าบ่แม่นอู่เฮาเฮ็ดนะครับเด้อตัวนี้ ของผมมันมีเอกลักษณ์ก็คือมีตัวนี้นะครับตัวนี้บ่แม่นพ่นสีธรรมดานะครับเป็นเหล็กฉากให้นะครับเด้อ เป็นเหล็กฉากนะครับหกหุ่น เฮ็ดให้มันนะครับสวยงาม แล้วก็คงเอกลักษณ์ของเรานะครับตัวนี้ มันสิมีแลบแบบนี้นะครับ นะครับก็เหลืออยู่คันหนึ่งพี่น้องนะครับ แต่ที่ยกให้เบิ่งนะครับ เสร็จจากนี้นะครับคันที่สองอ่ะอยู่แถวขนาบมอนน้อยนะครับ ขนาบมอนน้อยน่าจะเป็นคันที่สี่คันที่ห้าแล้วพี่น้อง อยู่อำเภอสังขะสุรินทร์นี่แหละครับพี่น้อง เป็นสามสิบหกแรงสีเขียวนะครับ ไอ้สีน้ำเงินนะครับ สีเขียวก็งามดีครับสีเขียวเหนียวซับนะครับ จากที่ยกให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เอาสตาร์ทยกให้ เอฟ ซี เบิ่ง พูนขึ้นบักพร้าววะโอ้ลุงชินบ่อยู่วะ ลุงชินได้ยกขึ้นบักพร้าววะ ยกสูงพี่น้อง เด็กล้างน้ำ ใบดุงใบดันใส่ได้ปกติแต่ว่าไอ้แล้วถอดนะครับ รถน้อยก็อย่าไปยกหลายได้อพี่น้องเด้อ นะครับสองผืนก็พอแล้วนะครับแต่ว่าถ้ามันผืนมันหัวบดีเฮาใส่ไปรถนะครับ แต่ว่าถ้ามันกองเต็มเต็มผ่าใส่จักสองผืนก็งามแล้วครับผม ผ่าละเกียบร้อยโลก็ได้อยู่ เพราะว่าหาลังเทียมันมันเดินรถยากก็ได้ยากเอาเดินรถง่ายๆนะครับผมเดินเดินรถง่ายๆเขาก็ได้เร็ว นะครับผม นั่นแหละ เติมจักน้อยก็ได้ ครับ นะครับผมงามสวยๆนะครับ ติดตั้งถึงหน้าบ้านเหมือนเดิมทุกคันทุกยี่ห้อนะครับ สำหรับอูเฮานะครับพี่น้อง นี่ สวยงามนะครับ เดี๋ยวเราจะไปคันที่สองกันต่อนะครับบ้านขนาดมอนน้อยขนาดมอนน้อย นะครับจังหวัดสุรินทร์คือเก่าแหละครับสังขะจากรั้วบุนี่ เอ้ยเอาสีมาเจ็บเนี่ยนะ เห็นบ่ดามดึง นะครับเจ็บสีนี้ นะครับ ตัวนี้ก็ท่านเจ็บอยู่ เบิ่งสติกเกอร์เขาเนี่ยแหละเวลาพ่นน่ะนะ นะครับตัวดึงอัตโนมัติตัว control นะครับตัวนี้ดึงอัตโนมัตินะครับนี่ นี่หัวยางให้พร้อมนะครับ ตัวนี้นะครับเดินซ้าย สวยงาม ตัวต่อเบอร์สิบแปดมาไหมดู ถูกมาเบิ่งตัว ดามจับทั้งพุ่นไปจับทั้งพุ่นไปเบิ่งดีๆ สี เอาพี่น้องไปพอกันขั้นที่สองนะครับผมกันต่อเลย นะครับ